สวัสดีค่ะ วันนี้ Jaratsuda channel ก็จะพามา เอาชวนชมที่หลังจากที่เราเพาะไว้แล้วนะคะ เปลี่ยนกระถางชำลงกระถางใหม่เพื่อที่จะให้ต้นโตเร็วขึ้นแล้วก็โขดใหญ่กว่าเดิมนะคะ อันนี้นะคะที่เราชำไว้นี่เป็นสายพันธุ์อะไรคะ
สายพันธุ์ฮอลแลนด์ครับ
เป็นฮอลแลนด์เพื่อที่จะเอาเป็นต้นตอไว้เสียบยอดใช่ไหมคะ
เป็นตัดต่อ ครับ
เพราะว่าฮอลแลนด์ค่อนข้างจะโตไวแล้วก็โขดใหญ่นะคะ
โขดใหญ่ นะครับ เพราะว่ามัน เราเพาะใส่กระถางนะฮะหลังจากที่เพาะแยแล้วนะครับ เราก็แยกนะครับ ใส่กระถางนะฮะตอนนี้ ดินมันหมดนะหมดธาตุอาหารแล้วนะครับ ก็เลย มาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนดินออกนะครับ แล้วก็เอาไปใส่กระถางใหม่นะครับ นะเพื่อ ให้ต้นนะครับได้ดูดปุ๋ยนะครับ แล้วก็ เพิ่มขนาดนะฮะของโขดนะครับ ข้อเด่นของฮอลแลนด์ก็คือเขาจะโชว์โขดนะครับ ถ้าเกิดสารอาหารไม่พอนะครับ โขดก็จะไม่ใหญ่นะครับ แล้วก็ต้นก็จะรูดนะครับ นะมันก็จะสูงๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเมื่อใดที่ สารอาหารเพียงพอนะครับ ตัวโขดเนี่ยมันจะขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เพราะเราปลูก นานนะครับ อันนี้เกือบปีนะครับ ได้แค่นี้
เพราะว่าไม่ค่อยได้ดูแลนะคะก่อนหน้านี้ค่ะ
ไม่ค่อยดูแล นะครับแล้วก็ ตัว ชวนชมนะครับ เป็นพืชที่ขยาย นานนะครับ กว่าจะโตนะครับ ซึ่ง บางทีเราเห็นว่าเขาขายกันต้นหนึ่งเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ อายุการทำนานนะครับ ตัวนี้เพาะมาเกือบปีแล้วครับได้แค่นี้ฮะ
ประกอบกับเราไม่ค่อยได้ดูแลด้วยนะคะเพราะว่าเราปลูกพืชหลายอย่างนะคะ
ไม่ค่อยดูแลด้วย
แล้วก็ในเวลาราชการก็มีงานประจำด้วยนะคะอันดับแล้วต่อไปทำไงต่อคะ
ครับ ครับ ก็ เราก็เปลี่ยนดินนะครับนะดินที่ผมใช้นะที่ปลูกก็คือจะเป็นดิน นะดินปลูกนะครับ ในนี้มันจะมีสารอาหารครบนะครับ เกือบทุกตัวนะครับ รวมทั้งกาบมะพร้าวนะครับ แต่ว่า
อันนี้เราไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ แต่ว่าใช้ดีจริงๆนะคะ
ไม่ได้ แต่ใช้ดีจริงให้ยี่ห้อนี้นะครับ ผมไม่ได้โกหกนะครับ ไม่ได้ยอปอปั้นเขาที่ใช้มา
แล้วก็ไม่ได้ค่าโฆษณาด้วยนะคะ
ไม่ได้ค่าโฆษณาสักบาทนะครับ
พิสูจน์เองก็เห็นว่าใช้ดีก็เลยมาแนะนำเพื่อนๆต่อนะคะ
ครับ ใช้ดีมากนะครับ แล้วก็ เรามาเพิ่มนะครับ เพิ่มตัว ปุ๋ยคอกนะครับ นะเพราะว่าใน บางพืชบางตัวไม่ใช่ขออภัยนะ ในดินนะครับเขาจะใส่มาน้อยนะครับ เราก็ใส่เพิ่มไปอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ ที่สูตรผมใช้ก็จะใช้สูตรเสมอนะครับ เพิ่มไปอีกนิดนึง
ปุ๋ยสูตรเสมอเพิ่มแล้วก็ปุ๋ยคอกนะคะแล้วก็ดินใบก้ามปูหมักนะคะ
ครับ ปุ๋ยคอกนะครับ ดินใบก้ามปูหมักนะครับ ก็ นะ ใส่แต่พอสมควรนะอย่าใส่เยอะนะครับ มันร้อนนะฮะ พอเสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า
ปุ๋ยก็ใส่แค่พอดีนะคะ เพราะว่าประสบการณ์จากที่ปลูกเค้กตัสนะคะ ใส่ปุ๋ยเยอะเกินปรากฏว่าต้นแตกนะคะ ตัวแตกต้นไม้แตกอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็ใส่แค่พอดีก็กะเอานะคะ อันนี้ก็คือ อาศัยประสบการณ์ที่เรา ลองถูกลองผิดมาเองนะคะ
นะฮะ คลุกให้ได้นะฮะเข้ากันนะครับแล้วก็เราก็เอาต้นนะครับ มานะฮะ ปลูกนะครับ กลบไปลึกเลยนะครับกลบเลยนะครับนะยังไม่ต้องรีบอยากโชว์โขดนะครับนะฮะ กลบไปลึกๆเลยนะครับ
อ๋อถ้าเป็นต้นอ่อนต้นเล็กๆก็คือกลบไปเลยเพื่ออะไรนะคะ
ครับเพื่อให้โขดนะครับได้ดูดอาหารนะครับคือต้นได้ดูดสารอาหารแล้วก็สารอาหารนี้จะสะสมที่โขดนะครับถ้าสารอาหารไม่เพียงพอนะครับมันก็ไม่สะสมนะครับต้นมันก็จะรีบๆนะโขดจะเล็กนะครับนะที่เรากลบ ไปทั้งหมดเพื่อให้ตัวรากนะฮะขยายได้เต็มแล้วก็จะดูดสารอาหารแล้วก็สะสมอาหารอยู่ที่โขด นะครับ
ต่างจากต้นใหญ่ๆที่อายุเยอะๆโขดใหญ่แล้วอันนั้นเราก็จะ
ยัง ครับ
ฝังลงไปเพียงแค่เล็กน้อยเพื่อที่ให้โชว์โขดแล้วก็รากใหม่งอกเข้าไปใต้ดินนะคะโขดใหญ่ก็อยู่ข้างบนอ๋อหลักการมันจะตรงข้ามกันนะคะ
เล็กน้อย เพื่อโชว์โขด ครับ ตรงข้ามกันนะครับ ต้นนี้ เห็นไหมฮะ
แห้งเหี่ยวเลย
เหี่ยวหมดแล้วนะฮะเพราะว่าสารอาหารหมดแล้วนะครับในดิน มันก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วเราก็ มาปลูกนะครับช่วงแรกนะครับก็กระถางไม่ต้องใหญ่ก็ได้ฮะ นะฮะ
<laughs> กระถางใหญ่ก็เปลืองดินนะคะ
เปลืองดินนะครับแล้วก็เปลืองพื้นที่นะครับ ใส่ขุยมะพร้าวนิดนึงนะข้างล่างนะครับเพื่อให้
กาบมะพร้าวสับนะคะ
เอากับมะพร้าวสับนะครับเพื่อให้ มันระบาย นะระบายน้ำนะครับ แล้วก็
ป้องกันดินไหลออกไปด้วยนะคะเพราะว่าก้นกระถางรูค่อนข้างใหญ่นะคะ หลังจากปลูกเสร็จแล้วรดน้ำเลยไหมคะหรือว่ายังก่อน
ฮะก็เอาไว้ก่อนนะสักวันสองวันก่อนนะครับยังไม่ต้องรีบรดนะครับเพราะว่า ในตัว ชวนชมนะครับมันจะมีการสะสมสารอาหารอยู่ในต้นอยู่แล้วนะครับไม่ต้องรีบรดน้ำนะครับเพราะถ้ารดน้ำนะฮะถ้าเป็นช่วงฝนนะครับเราไปรดน้ำแล้วโดนฝนเยอะๆนะครับทำให้แฉะแล้วก็โคน ตรงโคนเน่าได้นะครับ วันนี้เยอะนะครับที่ปลูกไว้นะครับอันนี้ เกิดจากการที่เราเพาะเม็ดเองนะครับนะ เดี๋ยวผม จะให้ดูนะครับว่าเราเพาะจากไหนนะครับก็จะเป็นจากฝักนะครับ เราจะเก็บฝักนะฮะฝักที่ ของต้นนะครับที่มันเกิดจากการผสมพันธุ์เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเกิดฝักนะครับแล้วก็มีเม็ดนะครับ สังเกตนะครับเนี่ยจะเป็นเม็ด นะฮะถ้าเม็ดอวบป้อมนะครับก็คือ เม็ดที่รับการผสมนะครับจะไม่ฝ่อนะครับแต่ถ้าเป็นเม็ดที่มันเป็นรีบๆนะครับ แสดงว่ามันไม่ได้ผสมนะครับ มันไม่มีทางงอกนะครับพูดง่ายๆเนาะนะฮะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ตัวนี้เรา หลังจากที่เก็บเราต้องผึ่งนะผึ่งแดดไว้ก่อนนะฮะสักพักหนึ่งให้มันแห้งนิดหนึ่งก่อนฮะ นะ
ค่ะเดี๋ยวคลิปถัดไปเราก็จะ มาพาเพาะ เมล็ดชวนชมกันนะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูค่ะอันนี้ก็จะพามาชมชวนชมที่เราเพาะเมล็ดไว้นะคะอันนี้ก็คือเพาะไปแล้วประมาณ2 สัปดาห์นะคะก็เริ่มงอกแล้วนะคะอันนี้จะเพาะในถาดเพาะนะคะจะเป็นถาดหลุมก็หยอดไปหลุมละ1เมล็ดนะคะอันนี้ก็งอกแต่ในบางอันที่ไม่งอกนี่ก็คือเม็ดเขาจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะเราจะใช้เม็ดจากในสวนของเราเองนะคะนี่นะคะ ก็ค่อนข้าง งอกเยอะเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวสำหรับคลิปถัดไปนะคะ Jaratsuda channel ก็จะพาเพื่อนๆมาเรียนรู้วิธีการเพาะเมล็ดชวนชมกันนะคะ อันนี้เราก็เอาเปลี่ยนลงกระถางแล้วเรียบร้อยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปของเรานะคะสำหรับวันนี้จรัสสุดาก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ